สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับเมื่อวานนี้ครับสาวลิซ่านั้นเธอก็ได้ปรากฏตัวที่สนามบินกิมโปครับเพราะว่าวันที่ 25 และ 26 มีนาคม 2566 นี้นั้นครับสี่สาวแห่งวง BLACKPINK ก็จะต้องไปทำการแสดงคอนเสิร์ตที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์กันโดยงานนี้ครับสี่สาวแห่งวง BLACKPINK เธอก็จะขึ้นทำการแสดงคอนเสิร์ตที่บูโลกันอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับก็คือเรียกง่ายๆนั่นแหละครับก็คือเป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งของประเทศฟิลิปปินส์ก็คือเป็นจังหวัดบูโรกันก่อนที่ลิซ่านั้นเธอจะเดินทางไปที่สนามบินกิมโปนะครับลิซ่านั้นเธอก็ได้แวะไปที่ช็อปของเซลีนก่อนขึ้นเครื่องด้วยแต่งานนี้ครับก็ไม่รู้ว่าสาวลิซ่านั้นเธอไปแวะซื้ออะไรหรือไปช็อปอะไร งานนี้ก็เลยได้เห็นว่ามีชาวบลิงนั้นครับและแฟนคลับของเธออยู่ที่นั่นด้วยเราก็เลยได้เห็นสาวเสื้อแดงอย่างลิซ่านั้นออกมาจากช็อปเซลีนพอดีพอดีครับภาพนั้นก็แสดงให้เห็นว่าเธอนั้นกำลังจะขึ้นรถเพื่อเดินทางต่อไปที่สนามบินภาพดังกล่าวนั้นครับถูกปล่อยออกมาคาดว่าน่าจะเป็นแฟนคลับและชาวบิงที่กำลังอยู่ในช็อปนั้นพอดีพร้อมกับตื่นเต้นกันมากๆด้วย เรียกว่าชาวบิงและแฟนคลับนะครับยกกล้องออกมาถ่ายสาวลิซ่ากันยกใหญ่ซึ่งภาพนั้นก็จะเห็นได้ว่าโดนถ่ายจากข้างในออกมาข้างนอกร้านที่เธอนั้นกำลังขึ้นรถเพื่อไปต่อยังที่สนามบิน งานนี้ก็ทำเอาเครียดการ์ดกันยกใหญ่เลยทีเดียวแม่งานนี้ต้องบอกว่าแต้มบุญสูงจริงๆส่วนลุคของสาวลิซ่าในวันนั้นครับสาวลิซ่าก็มาในลุคใส่เสื้อแดงคอเต่าพร้อมกับเธอนั้น match กับแว่นตาทรงใหญ่หรือแว่นอาราเล่ต้องบอกเลยครับว่าดูน่ารักเวอร์เลยทีเดียวแล้วก็ปิดทับเส้นผมอันสลวยสวยเก๋ของเธอครับด้วยหมวกแก๊ปสีน้ำตาลอ่อนๆปีกหมวกนั้นตัดกับสีน้ำตาลอ่อนๆของสีหมวกและสกรีนตัวอักษรว่าตัว S เอาต่อจากนี้ครับใครจะไปหา Mix and Match ของสาวลิซ่ามาใส่กันก็คงต้องรีบหากันหน่อยนะจ๊ะ ต่อจากนั้นครับเธอก็เดินทางไปถึงที่สนามบินกิมโปพอเธอก้าวเท้าลงมาจากรถได้ไม่ทันไรนะครับก็มีแสงแฟลชสาดมาหาเธอแบบไม่ยั้งเลยทีเดียว และสาวลิซ่านั้นเธอก็ยังคงน่ารักกับแฟนๆและพี่ๆสื่อมวลชนของเธอเสมอมาโดยเธอนั้นครับก็โค้งคำนับพร้อมกับโบกมือทักทายแฟนคลับและส่งหัวใจให้แฟนคลับและสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวเธอต้องบอกว่าเธอนั้นเสมอต้นเสมอปลายนอบน้อมถ่อมตนยังไงก็อย่างนั้นครับน่ารักมากๆพอทักทายแฟนคลับและพี่ๆนักข่าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเธอนั้นก็เดินเข้าไปยังสนามบินเพื่อที่จะเดินทางต่อไปที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ ส่วนการเดินทางของสาวลิซ่านั้นก็น่าจะใช้เวลาเพียงไม่นานครับก็สักประมาณราวๆ 3-4 ชั่วโมงกว่าๆนี่แหละครับ ก็ต้องบอกว่าลิซ่านั้นแต่งตัวได้น่ารักมากๆเหมือนหนูน้อยอาราเล่เลยทีเดียวแหละ อย่างไรก็ตามนั้นครับก็ขอให้สาวลิซ่านั้นเดินทางปลอดภัยครับคนสวยราบรื่นและผ่านไปด้วยดีนะครับสำหรับสี่สาววง BLACKPINK นะครับจะปักหลักอยู่ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์2วันครับเพราะพวกเธอนั้นจะมีคิวขึ้นแสดงคอนเสิร์ตในวันที่ 25 และ 26 มีนาคมนี้ แฟนๆชาวฟิลิปปินส์นั้นครับรอต้อนรับกันอย่างล้นหลามพร้อมกับติดป้ายโฆษณา Happy Birthday ตัวใหญ่เป้งเลยครับก็คือวันเกิดของสาวลิซ่านี่แหละ คือวันที่ 27 มีนาคม 2566 นี้ครับพร้อมกับได้มีกิจกรรมอันหลากหลายที่รอต้อนรับสี่สาวแบล็คพิงค์เห็นได้จากงานนี้ครับเขามีแฟนคลับของลิซ่านั้นมารอต้อนรับเธอพร้อมกับมีตัวมัสคอตโอ้โหต้องบอกว่าหน้าตาน่ารักเชียวครับเดินโบกไม้โบกมือสวัสดีทักทายซึ่งงานนี้บอกเลยว่าแฟนคลับและชาวบิงฟิลิปปินส์นั้นจัดหนักจัดเต็มจริงๆซึ่งงานนี้แฟนคลับและชาวบิงนั้นเล่นใหญ่พร้อมจัดหนักจัดเต็มเอาเครื่องบินเล็กครับมาบินขึ้นน่านฟ้าพร้อมกับข้อความบอกว่าฟิลิปปินส์ Welcome Great Lisa แม่เรียกว่าสุดยอดไปเลยจ้าต้องบอกว่างานนี้ครับจัดหนักจัดเต็มจริงๆกับแฟนคลับทางนั้น งานนี้ครับก็ขออวยพรล่วงหน้าให้กับวันเกิดของสาวลิซ่ากันไปเลยนะจ๊ะขอให้สาวลิซ่านั้นงามดุจเทพธิดาสวยวันสวยคืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงน่ารักแบบนี้กับชาวบิงแฟนคลับทุกคนทุกคนจ้า งานนี้ครับที่ขาดไม่ได้ต้องบอกว่าขอให้อินสตาแกรมของสาวสวยอย่างลิซ่าแบล็คพิงค์นั้นทะลุ100 ล้านไปเลยจ้าปีนี้ ไปต่อกันที่ข่าวนี้ครับพระเอกดังหล่อสร้างเรื่องทำสาวๆแห่เข้าคิวยื่นใบสมัครเป็นสะใภ้จีน ต้องบอกเลยครับว่าวินาทีนี้ชื่อของพระเอกรูปหล่อมากความสามารถอย่างเซียวจ้านซุปตาตัวท็อปของวงการบันเทิงจีนนี่ครับที่ในตอนนี้มีผลงานการแสดงฝากไว้ให้แฟนๆได้รับชมกันอย่างมากมายแถมในตอนนี้ครับพ่อหนุ่มคนนี้ยังโด่งดังไปทั่วเอเชียเลยก็ว่าได้และก่อนหน้านี้ครับหนุ่มเซียวจ้านนั้นก็ยังคว้าตำแหน่งอันดับหนึ่งผู้ชายที่หล่อที่สุดในโลกไปครองอีกด้วยล่าสุดวันนี้ครับสตูดิโอต้นสังกัดของเซียวจ้านก็ได้อัปโหลดรูปภาพหล่อๆเท่ๆของจ้านจ้านเพราะในวันนี้ครับหนุ่มหล่อคนนี้จะต้องไปออกงานเว่ยป๋อไนท์ 2022 นอกจากนี้ในทวิตเตอร์ก็ยังมีแฟนคลับนะครับพากันไถทวิตรูปภาพและข้อความพร้อมทั้งติดแฮชแท็กป๋อจ้านงานเดียวกันเพราะในวันนี้ครับทั้งคู่นั้นก็จะไปออกงานเดียวกันนั่นเองจ้างานนี้บอกไล่คำเดียวว่าอาตีนั้นหล่อสร้างเรื่อง เราข้ามไปฝั่งบันเทิงของเกาหลีกันต่อครับอินฟลูเอนเซอร์สาวกล่าวถึงข่าวลือเรื่องออกเดทกับซึงลีอดีตสมาชิกวง BIGBANG ยูฮเยวอนอินฟลูเอนเซอร์สาวนะครับกล่าวถึงข่าวลือว่าเธอกำลังออกเดทกับซึงลีอดีตสมาชิกวง BIGBANG ยูฮเยวอนนะครับถูกกล่าวหาว่าเธอนั้นได้เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยกับซึงรีอดีตสมาชิกวง BIGBANG เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา หลังจากฝ่ายชายนั้นได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำและตั้งแต่นั้นมาชาวเน็ตก็เริ่มสงสัยเกี่ยวกับตัวตนของเธอมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ กระทั่งล่าสุดวันนี้ที่ผ่านมาครับอินฟลูเอนเซอร์และนางแบบสาวสวยก็ได้โพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมเธอนั้นก็ได้เขียนว่าฉันอยากจะขอโทษที่ทำให้เกิดความสับสนกับผู้ที่ห่วงใยฉันอย่างจริงใจกับบทความข่าวลือที่เกิดขึ้นล่าสุดฉันเข้าใจว่าบางคนจะตกใจและผิดหวังอย่างไรก็ตามมันยากเกินไปที่จะเงียบข่าวมันลุกลามไปไกลและความคิดเห็นที่เป็นอันตรายต่างๆฉันสามารถอดทนกับช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ได้เพราะคนที่ให้กำลังใจและสนับสนุนยูฮเยวอนนั้นเธอยังได้ระบุเพิ่มเติมต่ออีกว่าเธอนั้นจะดำเนินการทางกฎหมายเกี่ยวกับข้อหาที่ไม่มีมูลความจริงและความคิดเห็นที่เป็นอันตรายต่อเธอและเธอนั้นจะเดินหน้าต่อข้อกล่าวหาโดยปราศจากความเมตตา ยังอยู่กันในโหมดของลลิกันต่อจ้าเซอร์ไพรส์ลิซ่า BLACKPINK รับหน้าที่นี้ให้กับสาวๆ Baby Monster เมื่อวานนี้ครับ YG Entertainment ก็ได้เปิดตัวตอนที่ 3 ของ Baby Monster Last Evolution ในช่อง YouTube อย่างเป็นทางการ วิดีโอนี้แสดงให้เห็นทีม B ของ Baby Monster ครับซึ่งประกอบด้วยสมาชิกอย่างอาซะ ฮารัม โรอา และชิกิต้าในขณะที่พวกเขานะครับฝึกฝนอย่างเข้มข้นก่อนที่จะแสดงโชว์เพลง Stay ของ Blackpink ในเวอร์ชัน cover รวมถึงภารกิจเต้นกลุ่มแรกของพวกเขาในระหว่างการฝึกซ้อม รุ่นพี่ของ YG ครับก็ได้แบ่งปันคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์ให้กับ Baby Monster ซึ่งกระตุ้นให้พวกเธอไม่เพียงแต่มีเสียงร้องที่แข็งแกร่งแต่ก็ยังให้สนุกสนานกับการแสดงบนเวทีได้อย่างแบบอิสระอีกด้วยพร้อมกับบอกว่าเราประทับใจในการทำงานหนักของคุณและพบว่าทุกคนมีพลังอย่างเต็มที่โดยเฉพาะชิกิต้าที่โชว์คุณภาพดาวเด่นบนเวทีในขณะที่ตอนท้ายของวิดีโอนั้นลิซ่า BLACKPINK นะครับปรากฏตัวอย่างเซอร์ไพรส์ในฐานะที่ปรึกษาพิเศษให้กับสมาชิกโดยแนะนำพวกเธอผ่านขั้นตอนสุดท้ายของการฝึกฝนลิซ่านั้นเธอเป็นที่รู้จักกันดีครับจากทักษะการเต้นที่แข็งแกร่งของเธอ เธอนั้นก็ได้ให้คำแนะนำอย่างพิถีพิถันแก่สาวๆพร้อมกับให้กำลังใจและสนับสนุนเด็กฝึกทุกคนอย่างเต็มที่แม่เห็นอย่างนี้แล้วกับอีกบทบาทหนึ่งของสาวลิศนะครับรู้สึกปลื้มปิ่มใจจริงๆจ้า